แต่งก้านเสร็จก็ตัดหญ้าติดครับ ขี้ไก่มารอแล้ว ที่จะใส่โคน ตัดก้านใบขนออกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยต้องมาตัดหญ้า กะอีก2 วันเสร็จหญ้ายาวไปนิด ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ MNUP สวนอินทผลัมอยู่ใกล้วัดทับกระดาน นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ตัดเนี่ย พักๆวันละชั่วโมง ในส่วนของเรานะครับสวนลุงนัทอยู่ใกล้วัดทับกระดานนะครับ สวัสดีครับ